พี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็มาขอเก็บภาพครับผม บ้านงามๆของคุณนาวาดครับผมชุมพลบุรีเนาะพี่น้องนะนี่ครับผม ขออนุญาตเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมสร้างดิษชุมพลบุรีคือเก่าครับผม ครับผมสร้างดิษชุมพลบุรีครับผมพี่น้อง เฮ็ดบ้านสร้างตึกโกดังพี่น้องเด้อคิดถึงสร้างดิษพี่น้องราคาบ้านๆครับผมนี่ อันนี้บ้านนาวาดครับผมนี่ครับผม นั่นจะขึ้นกับประมาณปลายเดือน นี่แหละครับผมปลายเดือนมิถุนายนนะพี่น้องเนาะเก็บภาพด้านหน้าครับผมนี่ เก็บภาพด้านหน้าครับผมบ้านสไตล์โมเดิร์นพี่น้องผสมญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ผมบอกว่าผิดพี่น้องนี่ ถามสร้างดิษครับผมนี่ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผม สวยงามเลยพี่น้องเด้อครับผมนี่เก็บภาพครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผมอันนี้ด้านหน้าครับผมนี่ สร้างดิษชุมพลบุรีเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นะพี่น้องเบอร์โทรไว้ทิมไว้ใต้คลิปพี่น้อง อันนี้พาพี่พาน้องย่างเบื้องด้านในครับผมขออนุญาตเก็บภาพด้วยครับเด้อ อันนี้บ้านของ คุณนาวาดครับผมขออนุญาตเก็บภาพ ฝากพี่ฝากน้องครับผมผู้ใดอยากได้บ้านงามๆมาสิครับ เบิ้งเป็นตัวอย่างได้พี่น้องเบิ้งเป็นแบบพี่น้องเนาะอันนี้เป็นห้องนอนพี่น้องห้องกว้างพี่น้องเนาะนี่ห้องกว้างครับผมพี่น้องนี่ ทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะพี่น้องเด้อนี่ครับผมห้องครัวครับผม โล่งโปร่งพี่น้องครับผมสะอาดครับผมขออนุญาตเก็บภาพครับผม บ้านนาวาดครับผม หน้ามันก็จะขึ้นประมาณจากปลายเดือนมิถุนายนพี่น้อง นี่ครับห้องสวมห้องน้ำพี่น้องกว้างขวางนะพี่น้องเด้อครับผมนี่ สร้างดิษชุมพลบุรีพี่น้องเป็นหมู่เป็นพวกกันนี่แหละครับผม มาถ่ายเก็บภาพไปสร้างดิษครับผมนี่ครับผม เพื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามสร้างดิษเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบอร์โทรถิ่มไว้ใต้คลิปครับผม ขออนุญาตเก็บภาพ บ้านคุณนาวาดครับผมพี่น้องผ้าม่านก็งามพี่น้องพี่น้องเนาะครับผมกระเบื้องครับผม สีเรียบร้อยพี่น้อง ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ตัวนี้ก็เป็นห้องเก็บของพี่น้องครับผมท่านนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องรับแขกนะพี่น้องเนาะ ครับผมห้องรับแขกครับผม ห้องรับแขกบ่ได้เปิดไฟครับผมเก็บข้าวข้าวมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องแอร์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กระเบื้องงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ นี่ครับผม กว้างขวางนี่พี่น้องครับผม ท่านใดอยาก สร้างบ้านสร้างโกดังพี่น้องเนาะเฮ็ดต่อเติมบ้านก็ติดต่อสร้างดิษชุมพลบุรีได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม เบอร์โทรทิมไว้ใต้คลิปครับผม สร้างบ้านบ้านครับผมราคากันเองครับผม ราคากันเองครับผมคุยกันได้พี่น้อง นี่ด้านข้างครับผมอันนี้เพิ่นเฮ็ดกำแพงนะพี่น้องเนาะ ราคาก็อยู่ประมาณแปดเก้าแสนพี่น้องครับผมพร้อมอุปกรณ์ครับผมนี่ ครับผมเฮ็ดกำแพงเรียบร้อยเฮ็ดรั้วนะพี่น้องนี่ อันนี้ด้านนอกครับผม เก็บภาพด้านนอกมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องนี่ อันนี้เฮ็ดเสริมนะพี่น้องกันฝนกันฟ้าพี่น้อง ไปตากสุพงสภาพี่น้อง อันนี้ก็ด้านฝั่งก็มีสิ่งพี่น้อง สิ่งล้างจานอีกชุดหนึ่งพี่น้องถังน้ำพี่น้องเนาะนี่ เก็บภาพด้านข้างครับมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เป็นยังไงสนใจกับติดต่อสอบถามสร้างดีได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเนี่ยครับผมเป็นระแนงเนาะพี่น้องเนาะขมุนเป็นระแนงครับผมระแนงใหม่จิทนก็ ไม่อัดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ทนก็ไม่อัดครับผม เก็บภาพรอบๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนั่นด้านนอกพี่น้องนี่ กระจกพี่น้องนี่ครับ งามพี่น้อง เก็บมาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อครับผมสร้างดิษชุมพลบุรีพี่น้องครับผม มีงานมีการกับติดต่อสอบถามเลยพี่น้องเบอร์โทรที่ไม่ใต้คลิปครับผม เบอร์โทรที่ไม่ใต้คลิปครับผม บ้านงามๆพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง เฮ็ดบ้านแม่งามๆพี่น้องราคาประหยัดเนาะพี่น้องเนาะราคาบ่แพงปานใดพี่น้อง ราคาพอไปพอมาเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ